สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับทางด้านของนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE นะคะได้เปิดเผยว่ากระทรวง DE นั้นได้เร่งรัดการดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะการปิดกั้นโซเชียลมีเดียเพจและเว็บไซต์ URL ที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะคะเพื่อเป็นการตัดวงจรช่องทางการก่ออาชญากรรมที่สำคัญของขบวนการมิจฉาชีพนะคะทั้งในไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2518 ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม 2 ปี517 นะคะรวมระยะเวลา 3 เดือนค่ะซึ่งทางด้านของกระทรวง DE นั้นได้ดำเนินการปิดกั้นโซเชียลมีเดียเพจและเว็บไซต์ URL ที่ผิดกฎหมายแล้ว 52,691 รายการนะคะหรือว่าเฉลี่ย 17,514 รายการต่อเดือนนะคะเพิ่มขึ้น 0.69 เท่าตัวจากช่วงเดียวกันนะคะของปีงบประมาณ 2517 ในช่วงของตุลาคมถึงธันวาคม 2516 นะคะที่ปิดกั้นแค่ 31,154 รายการหรือว่าเฉลี่ย 10,385 รายการต่อเดือนนั่นเองนะคะสำหรับประเภทการปิดกั้นในระยะเวลา 3 เดือน ตุลาคมถึงธันวาคม 2517 นะคะมีดังนี้พนันออนไลน์จำนวน 14,010 รายเพิ่มขึ้น 0.163 เท่านะคะจากช่วงเวลาเดียวกันก่อนหน้านี้ตุลาคมถึงธันวาคม 2516 ค่ะที่มีจำนวน 12,045 รายบิดเบือนออนไลน์จำนวน 22,826 รายการเพิ่มขึ้น 1.287 เท่าจากช่วงเวลาเดียวกันก่อนหน้านี้นะคะที่มีจำนวน 17,750 รายการอื่นๆอีกจำนวน 15,855 รายการเพิ่มขึ้น 10.66 เท่าจากช่วงก่อนในเวลาเดียวกันก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะก็จะมีจำนวน 1,359 รายการนั่นเองค่ะโดยจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังตรวจสอบติดตามอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลานะคะทำให้การปิดกั้นมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีงบประมาณก่อนหน้านี้นะคะพร้อมกันนี้ค่ะทางด้านของกระทรวง DE นะคะก็ยังได้ติดตามตรวจสอบขั้นตอนของการดำเนินการตามกฎหมายในการระงับการทำให้แพร่หลายของข้อมูลคอมพิวเตอร์นะคะภายหลังจากที่ได้แจ้งคำสั่งศาลนะคะให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์และแพลตฟอร์มทราบแล้วด้วยนะคะเพื่อให้การปิดกั้นเว็บไซต์เป็นไปตามคำสั่งศาลโดยหากกรณีที่ยังไม่มีเว็บไซต์ในบางรายที่ยังไม่ปิดกั้นนะคะระงับการเผยแพร่ ถือเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งหากพบการฝ่าฝืนดังกล่าวนั้นทางด้านของกระทรวงดีก็จะนำผลการตรวจสอบการไม่ระงับไม่ปิดกั้นเว็บไซต์ของผู้ให้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มด้วยระบบการจัดเก็บทางคอมพิวเตอร์นะคะไปทำการปรับพินัยฐานไม่ปิดเว็บผิดกฎหมายต่อไปอีกด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าบรรษัทประกันสินทรัพย์อุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะหรือว่าบสย.นะคะได้ขานรับนโยบายของภาครัฐในการแก้หนี้ลดภาระทางการเงินให้กับผู้ประกอบการ SME นะคะโดยเปิดมาตรการแก้หนี้ปี 2518 บสย.พร้อมช่วยปรับเงื่อนไขให้ยืดหยุ่นยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะช่วยลดภาระปลดหนี้แก้หนี้อย่างยั่งยืนโดยคาดว่าจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้ผ่านมาตรการบสย.พร้อมช่วยตลอดปี 2518 ได้มากกว่า 5,000 รายนะคะสำหรับจุดเด่นของมาตรการนี้นะคะเน้นออกแบบเพื่อรองรับกับความสามารถในการชำระหนี้ในส่วนของกลุ่ม 3 กลุ่มนะคะมีม่วงเหลืองเขียวนะคะสำหรับมาตรการสีม่วงนั่นก็คือลูกหนี้ดีแรงผ่อนน้อยนะคะเพิ่มระยะเวลาในการผ่อนชำระจาก4ปีเป็น7ปีนะคะแล้วก็ตัดเงินเป็น 50% จากเดิมตัดเงิน 20% นั่นเองค่ะแล้วก็สามารถปลดหนี้ได้ลดต้น 10% เมื่อจ่ายต่อเนื่อง12งวดมาตรการสีเหลืองนั่นก็คือลูกหนี้ที่มีศักยภาพเพิ่มระยะเวลาการผ่อนชำระจาก10ปีเป็น7ปีนะคะแล้วก็สามารถปลดหนี้ลดต้น 10% เมื่อจ่ายต่อเนื่องกัน12งวดนะคะแล้วก็มาตรการสีเขียวลูกหนี้ดีมีวินัยเป็นการตัดเงินต้นทั้งจำนวนและสามารถปลดหนี้ลดต้นสูงสุดถึง 15% เมื่อจ่ายอย่างต่อเนื่องเป็นต้นนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะทางด้านของบสย.นั้นยังได้เปิดตัวโครงการบสย.พร้อมค้ำพร้อมช่วยภายใต้คอนเซปต์ช่วยคิดช่วยแก้ช่วยจบเตรียมกิจกรรม3เช็ค3แนะ3ช่วยนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ผู้ประกอบการ SME อย่างครบวงจรอาทิตรวจสุขภาพทางการเงินเครดิตบูโรวิเคราะห์วงเงินสินเชื่อเบื้องต้นแนะนำบริการ e-consent eKYC ผ่านทางช่องทาง LINE OA และช่วย SME ในเรื่องของผ่านมาตรการบสย.พร้อมช่วยนะคะแล้วก็เดินสายออกบูธกิจกรรมพร้อมค้ำพร้อมช่วยที่ห้างโลตัส 12 จังหวัดที่เป็นศูนย์การค้าทางเศรษฐกิจของแต่ละภาคกระจายไปยังทุกทั่วภูมิภาคทั่วประเทศนะคะซึ่งก็มีดังนี้ค่ะ 1นะคะโลตัสบางแคกรุงเทพมหานครนะคะก็ในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2518 นะคะ 2 ค่ะโลตัสสาขารวมโชคจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มกราคมนะคะ 2518 ค่ะ 3 โลตัสสาขาท่าทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม 2568 4 โลตัสสาขาชลบุรีจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 30 มกราคม 2518 ค่ะ 5 โลตัสสาขาระยองจังหวัดระยองนะคะวันที่ 4 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2568 6 โลตัสสาขานครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2518 ค่ะ 7 โลตัสสาขาสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2518 8 โลตัสสาขานครปฐม จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2518 ค่ะ 9 โลตัสสาขาท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2518 10 โลตัสสาขานครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม 2518 11 โลตัสสาขาขอนแก่น 1 จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคม 2518 และ 12 นะคะ นั่นก็คือโลตัสสาขาปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มีนาคม 2518 นั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ระบุว่าผู้ประกอบการ SME ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนผ่านทาง LINE OA นะคะ @TCGFIRST หรือว่าสามารถลงทะเบียนนะคะ ได้ที่กิจกรรมบสย.พร้อมค้ำพร้อมช่วย นอกจากนี้นะคะ บสย.นั้นยังได้จัดเตรียมวงเงินค้ำประกันสินเชื่อภายใต้ของโครงการ PGS 11 นะคะ SME ยั่งยืนอีกกว่า 10,000 ล้านบาท เพื่อที่จะช่วยเหลือ SME และก็กลุ่มเกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับ SME นะคะก็สามารถเข้าตรวจสุขภาพทางการเงิน พร้อมกับขอรับคำปรึกษาทางการเงินได้ฟรีนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่หรือว่าบสย. Call Center นะคะ โทร 02 890 9999 นั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของรัฐบาลนั้นได้เตือนนะคะ ธนาคารของรัฐหรือว่ากองทุนนะคะ ก็ไม่มีปล่อยสินเชื่อผ่านทาง TikTok นะคะ หวั่นว่าประชาชนจะตกเป็นเหยื่อนะคะ แล้วก็ย้ำให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ หรือว่าลิงก์เว็บไซต์นะคะ ให้แน่ชัดก่อนที่จะหลงเชื่อนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวงดีนะคะ ได้ตรวจพบข่าวนะคะ หรือว่าเพจปลอมรายสัปดาห์ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งประชาชนนั้นได้ให้ความสนใจนะคะ สูงสุดอันดับที่ 1 นั่นก็คือเรื่องธกส.ปล่อยสินเชื่อผ่าน TikTok BAAC.Thailand5 นะคะ รองลงมานั่นก็คือในเรื่องของกองทุนรวมไทย เพื่อความมั่นคงนะคะ เปิดพอร์ต 1,000 บาท รับรองโดยกลต.นะคะ ขอให้ประชาชนนั้นอย่าหลงเชื่อข่าวปลอม เลือกเชื่อ เลือกแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ หวั่นว่าจะสร้างความสูญเสียและสูญหาย ทั้งข้อมูลส่วนบุคคลและก็ทรัพย์สินอีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างอีกด้วยนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายคารมนะคะ ได้กล่าวว่าจากผลการมอนิเตอร์และรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2517 จนถึงต้นเดือนมกราคม 2518 ที่ผ่านมานะคะก็พบข้อความที่เข้ามาทั้งหมดนะคะ 832,367 ข้อความค่ะสำหรับช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดนะคะคือข้อความที่มาจาก Social Listening นะคะมีจำนวน 278 ข้อความค่ะแล้วก็มีการแจ้งเบาะแสผ่านทาง LINE Official จำนวน 20 ข้อความนะคะผ่านทางช่องทางเว็บไซต์จำนวน 2 ข้อความค่ะและก็ช่องทางทาง Facebook นะคะรวมไปถึงในเรื่องที่ต้องการให้ดำเนินการตรวจสอบนะคะทั้งหมดอีก 140 เรื่องนะคะทั้งนี้จากการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ตรวจสอบกลับมาแล้วทั้งหมด 42 เรื่องนะคะ และนอกจากนี้นะคะทางด้านของนายคารมนะคะยังได้ระบุทิ้งท้ายไว้ว่าจากข่าวปลอมนะคะที่ประชาชนได้สนใจมากที่สุดนะคะก็พบว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับโครงการสินเชื่อของหน่วยงานภาครัฐและก็เป็นการร่วมลงทุนในหน่วยงานต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะคะทำให้เกิดความเข้าใจผิดความสับสนและทำให้พี่น้องประชาชนนะคะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพสร้างความเสียหายทั้งทางทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะซึ่งอาจส่งผลกระทบให้แก่ประชาชนทั่วประเทศเป็นวงกว้างนะคะหากมีการแชร์หรือส่งต่อกันไปในสังคมรัฐบาลมีความห่วงใยประชาชนในเรื่องของความตระหนักทันข่าวปลอมให้ถูกแพร่หลายหรือว่ากระจายบนสื่อออนไลน์โซเชียลซึ่งหากว่าขาดความรู้เท่าทันส่งต่อข้อมูลข่าวปลอมนะคะจะทำให้เกิดการเชื่อสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็อาจส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างได้นะคะเน้นย้ำว่าให้ประชาชนนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวก่อนนะคะหรือว่าลิงก์เว็บไซต์ให้แน่ชัดก่อนค่ะซึ่งในส่วนของตำรวจนะคะหรือว่าทางส่วนของกระทรวงดีนะคะก็ได้ตรวจสอบแล้วแล้วก็เตรียมจับกุมผู้ที่ปล่อยข่าวลวงดังกล่าวอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรา
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ 67 และงานเกียรติยศจากดาวประจำปี 2568 ในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จังหวัดนครนายก สอบถามรายละเอียดได้ที่ 087 326 1773
ตัวตา มองเห็นดาวแล้วเราตึงสารเราเตรียมทหารเตรียมใจกาย
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th